ขอยกให้เป็นนัก support No หนึ่งไปเลยค่ะสำหรับแม่น้ำหนึ่งแม่ค้าออนไลน์คนสวย ผู้มีแต่คำว่าให้ เพราะถ้าเธอได้ลองรักใครชอบใครแล้วแล้วก็เปย์หนักหมดหน้าตักแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ส่งของขวัญให้ใครเพราะว่า เติมเงินเยอะบัญชีโดนบล็อก <laughs> เติมเงินเยอะไง เติมเงินส่งของขวัญเยอะ เติมทีเป็นแสนบัญชีโดนบล็อกเลย เติมไม่ได้เลย ส่งให้ใครไม่ได้
อย่างล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็เพิ่งจะทำเซอร์ไพรส์เปย์รถตู้สุดหรูมูลค่าเกือบ สองล้านบาทให้กับดำรงหรือสาวนุ่นเนตรชนกไปหมาดๆแถมก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะหอบพวงมาลัยเงินสดหลักล้านเป็นของขวัญวันเกิดให้กับสาวนุ่นอีกด้วย สมแล้วที่เป็นแม่ยกเบอร์หนึ่งจริงๆค่ะ
หนูจะเปย์นู่นจนกว่านุ่นจะได้บ้านใหม่ หนูเข้าใจแม่แล้วอะที่ว่าทำไมแม่ถึงเปย์ตะป้อจนตะป้อมีบ้าน พอหนูมาเจอไอ้นุ่นหนูเข้าใจแม่ละหนูเข้าใจแล้ว ว่าเวลาเรารักเขามากๆมันเป็นไง
แต่ต้องบอกว่าสาวนุ่นไม่ใช่ศิลปินคนแรกที่แม่น้ำหนึ่งเคยทุ่มเทให้ขนาดนี้หรอกนะคะ เพราะฉายาสายเปย์ของเธอนั้นได้มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่เธอยังเปย์ฉ่ำให้กับคู่เฟื่อนสุดจิ้นอย่างนุกปาย จนขึ้นแท่นตำแหน่งแฟนคลับ วี วี ไอ พี ไปเลยค่ะ
จริงๆร้องไห้เพราะนุกกับปายนี่แหละ คือวันนี้หนึ่งมาบ้านสิงห์หนึ่งเอาของมาให้แบบพี่อบพี่ป๊อปแล้วก็พี่เข้มแล้วก็เอาโทรศัพท์มาให้ออมแอมกับแกปเปอร์ ทีนี้หนึ่งก็เลยเจอพ่อเด่นใช่ไหม แล้วหนึ่งไม่คิดว่าหนึ่งจะได้เจอนุกกับปายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน้องแม่งน่ารักมากเลยนะเว้ยแล้วแบบ น้องแม่งน่ารักจริงๆอ่ะ
และถ้าถามว่าแม่น้ำหนึ่งของเรานั้นเปย์หนักแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าหนักซะจนโดนไปหลายดราม่าเลยสิคะ หลายคนก็มองว่าเธอนั้นไปเกาะกระแสศิลปินบ้าง มีอภิสิทธิ์เหนือแฟนคลับคนอื่นบ้าง ก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของศิลปินมากจนเกินไปบ้าง ทำให้ศิลปินโดนดราม่าบ้าง เรียกได้ว่าโดนมาสารพัดเลยล่ะค่ะ แต่เธอก็สามารถออกมาชี้แจงได้เสมอ แหม่เปย์ศิลปินที่รักอยู่ดีๆ ก็มีทัวร์มาลงซะอย่างนั้น ทำเอาปวดหัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
หนูก็ support เขาตามความรู้สึกของหนูแหละ แต่อันเนี้ยคือหนูรักเขาอะหนูรักเขาแล้วมันมีเหตุและผลที่จำเป็นจะต้องซื้อ มีเหตุและผลนะ เออ เราส่งของขวัญเนี่ยเราเติมของขวัญนี่หนูพูดตรงๆนะ เติมของขวัญให้นุ่นเนี่ยหมดมากกว่ารถคันนั้นอีก
แต่ถึงจะโดนดราม่ามากแค่ไหนแม่น้ำหนึ่งของเราก็ไม่เคยหยุดเปย์ค่ะ ยังคงทำหน้าที่นัก support No หนึ่ง ยืนเคียงข้างศิลปินที่ตนเองรักอยู่เสมอ ไม่ว่าศิลปินที่เธอรักจะเจอดราม่าอะไร ก็มีเธอนี่แหละค่ะที่คอยปกป้องและให้กำลังใจไม่ห่าง
หนูขอร้องอย่าเอาคลิปนุ่นไปใช้ น้องมันไม่เคยรับงานรีวิว พอมันรับงานรีวิวแล้วหนูไม่อยากให้มันมีข้อเสีย ไม่อยากมีผลกระทบ ไม่อยากให้ใครเอาชื่อเสียงมันไปทำแบบนี้ ทำกับหนูอะทำเถอะหนูผ่านอะไรมามากมายหนูรับมันได้
แต่ก็ใช่ว่าเธอจะหลับหูหลับตาปกป้องศิลปินอย่างเดียวนะคะ อะไรผิดเธอก็ว่าไปตามผิด และคอยตักเตือนส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่เสมอ
สิ่งที่นุ่นทำอ่ะนุ่นมองว่ามันผิดไหมถือว่ามันไม่ผิด มันไม่ผิดที่เราตอบโต้มันไม่ผิดที่เราตอบโต้คนที่เขาเข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่โอเคมันผิดตรงพื้นที่ที่เราใช้ที่น้องพูดน้องยืนพูดอยู่บนโซเชียลมันมีคนที่ชอบเราอยู่แล้วและเข้าใจเราและมันก็มีคนที่เขาไม่ชอบหนูก็บอกนุ่นแบบนี้แหละ
ต้องเรียกว่าเป็นนัก support ที่จริงใจเลยนะคะเนี่ยสำหรับแม่น้ำหนึ่ง ดังนั้นถ้าไม่สวย ไม่รวย และไม่เก่งแบบนี้จะมาเป็นสายเปย์เหมือนกันไม่ได้นะคะ